สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เรา fern เองนะ ก็คือเรามีเพลงเพลงหนึ่งอยากจะ ให้ทุกคนได้ฟังกัน มันเป็นเพลงแทนความรู้สึก ที่มีถึงเพื่อนๆทุกคนน่ะ แล้วก็คุณครูโบ้ด้วย ก็คือเราคิดถึงทุกคนมากๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วอะ ร้องได้ก็ร้องตามกันไป เผื่อจะคิดถึงกันมากขึ้นเนอะ อยากให้ทุกคนฟังแล้วรู้สึกดี ถึงแม้ว่ากีตาร์เราจะเพิ่งหัดเล่น เสียงอาจจะไม่ได้ดี หรือว่ามีความผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วย เพราะว่านี่อัดมาหลายรอบแล้ว มัน เหนื่อยมาก <laughs> มันไม่ไหวแล้ว คือมือล้ามากตอนนี้ ข้อมือแบบว่าระบมมาก หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ดีที่สุด และให้เพื่อนๆได้ฟังกันแบบมีความสุขนะ ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่าย ที่เราฉีกไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน ระหว่างแต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ ที จบไปแล้ว เกือบจะไม่รอดนะเนี่ย ก็ มันเป็นความรู้สึกดีๆเนาะที่มีให้แก่กันและกัน อย่าซึ้งล่ะ จะร้องไห้ใช่ไหม บอกมาสิว่าจะร้องไห้ เอ้ย ไม่ใช่ ก็คือ เหมือนคนบ้าเลยอะ พูดอยู่คนเดียวเนี่ย ก็ช่วยๆกันเม้นด้วยละกันนะ จะพยายามแท็กให้มันหลายๆคน แล้วก็ เฉพาะ 65 ก็ได้ อย่าเอาไปเผยแพร่ต่อเลย เพราะว่ามันน่าอายอะ จริงๆมันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถติดต่อทุกคนได้อะ โดยผ่านเพลงเพลงนี้ละกัน เพราะว่าเราก็ชอบดนตรีเนาะ ทุกคนก็รู้ว่าเราชอบเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ เราก็จะพยายามพัฒนาฝึกฝน กีตาร์ให้มันดีขึ้น วันหลังอาจจะได้ฟังเราเล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายาม จะติดต่อกับทุกๆคนให้มันนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกัน สุดท้ายนี้ก็คือเราคิดถึงทุกคนมากๆนะ บ๊ายบาย